รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษาที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงรหัสวิชาทชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนปลายกับดิฉันคุณครูวงเดือนจันทแสงครูกศน.ตำบลอำเภอวารินชำราบสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาวันนี้มาเจอกันตอนที่ ห้า เรื่องกระบวนการเทคนิคการบริหารจัดการชุมชนก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนครูก็มีแบบทดสอบให้นักศึกษาที่น่ารักทุกท่านได้ทดสอบเพื่อจะได้รู้ความรู้พื้นฐานของนักเรียนแต่ละท่านว่ามีมากน้อยเพียงใดในเรื่องของกระบวนการเทคนิคการบริหารจัดการชุมชนนักศึกษาเตรียมสมุดปากกาให้พร้อมค่ะเพื่อจดบันทึกและเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวงั้นเราไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งข้อใดเป็นหลักในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อใดเป็นหลักในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อกอไก่ประหยัด ข้อขอไข่เพียงพอ ข้อคอควายทางสายกลาง ข้ององูหากินตามธรรมชาติ ข้อสองข้อใดหมายถึงการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตนเองฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อใดหมายถึงการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตนเองข้อกอไก่ การยึดหลักทางสายกลางไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ข้อขอไข่การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เป็นต้นทุนเดิมของตนเองหรือภายในท้องถิ่นข้อคอควายการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆข้ององูการตัดสินใจดำเนินการเรื่องต่างๆอย่างมีเหตุมีผลบนพื้นฐานความถูกต้อง ข้อ สาม แนวติดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเน้นเรื่องใด ฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ แนวติดตามตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเน้นเรื่องใด ข้อกอไก่ การพัฒนาด้านการเงิน การจัดการและการตลาด ข้อขอไข่ การพัฒนาชุมชน สังคม โดยใช้ระบบเศรษฐกิจเป็นฐาน ข้อคอควาย การดำเนินชีวิตที่มุ่งเน้นการพัฒนาตนเองให้เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ข้ององู การดำเนินชีวิตและการปฏิบัติตนให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ข้อ สี่ ข้อใดคือแนวคิดที่สำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อใดคือแนวคิดที่สำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อกอไก่ การพึ่งชุมชนเพื่อพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง ข้อขอไข่ การพึ่งตนเองเพื่อพัฒนาชีวิตให้มีความสุข ข้อคอควาย การพึ่งพารัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวม ข้ององู การพึ่งองค์กรของรัฐเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน ข้อ ห้า บุคคลใดนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ บุคคลใดนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ข้อกอไก่ ละมุนซื้อของราคาถูกจากร้านสะดวกซื้อ ข้อขอไข่ ประกอบซื้อรถยนต์มือสองเพื่อนำมาขายทอดตลาด ข้อคอควาย อารีทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกเดือนแต่ไม่มีเงินเหลือเก็บ ข้ององู พิมพาปลูกผักไว้บริโภคในครัวเรือนและแบ่งให้เพื่อนบ้านใกล้เคียง นักศึกษาเป็นไงบ้างคะ ตอบคำถามได้ไหม ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะผิดถูกมากน้อยเพียงใด เพราะเรายังไม่ได้เรียนในเนื้อหาสำหรับตอนที่ ห้า เรื่องกระบวนการเทคนิคการบริหารจัดการชุมชน งั้นเราไปเข้าสู่เนื้อหาตอนที่ ห้า กันเลยค่ะ กระบวนการพัฒนาชุมชน กระบวนการพัฒนาชุมชนเป็นกระบวนการที่จะเปลี่ยนแปลงคนและสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ หรือเป็นขั้นตอนตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ นักพัฒนาชุมชนมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการพัฒนาชุมชน และนำไปใช้ให้เกิดการพัฒนาชุมชนขึ้น แบ่งเป็น แปด ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง การศึกษาชุมชน ความหมายของการศึกษาชุมชน การศึกษาชุมชนหมายถึงการสำรวจและการศึกษาวิเคราะห์หาความจริงในสภาวะของสังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม ความต้องการ และปัญหาในชุมชนนั้นๆ เพื่อที่จะก่อให้เกิดการปรับปรุง เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น อันจะเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตของประชาชนในชุมชนต่อไป ขั้นที่สอง การวิเคราะห์ปัญหาชุมชน การพัฒนาชุมชนโดยแท้จริงแล้วก็คือการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนนั่นเอง ดังนั้นการวิเคราะห์ปัญหาชุมชนจึงเป็นขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งที่ต้องกระทำซึ่งโดยทั่วไปปัญหาชุมชนมีสี่ลักษณะคือ หนึ่ง ปัญหาเกี่ยวกับอาชีพและรายได้ สอง ปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม สาม ปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ สี่ ปัญหาเกี่ยวกับการศึกษาและวัฒนธรรม ขั้นที่สาม การจัดลำดับความต้องการและปัญหาชุมชน เมื่อทำการวิเคราะห์ปัญหาชุมชนเรียบร้อยแล้ว ก็นำปัญหาเหล่านั้นมาจัดลำดับความสำคัญ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป การจัดลำดับความต้องการและปัญหาชุมชน มีหลักในการดำเนินการดังนี้ ข้อหนึ่ง ปัญหาชุมชนส่วนมากได้รับความเดือดร้อนมากที่สุด ถ้าปล่อยทิ้งไว้จะก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมา ควรเป็นปัญหาที่มีความสำคัญมาก ข้อสอง ปัญหาที่เมื่อแก้ไขแล้วให้นำไปสู่การแก้ไขปัญหาอื่นๆได้ง่ายขึ้น ควรเป็นปัญหาที่มีความสำคัญมาก ข้อสาม ปัญหาที่อยู่ในขีดความสามารถของประชาชนจะมีการแก้ไขได้ควรเป็นปัญหาที่มีความสำคัญมาก ขั้นที่สี่ การวางแผนแก้ปัญหาในลักษณะของโครงการ การวางแผนหรือการวางโครงการในการพัฒนาชุมชนหมายถึงกระบวนการที่เกี่ยวกับการกำหนดวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานบริหารและกำหนดวิถีทางสำหรับปฏิบัติงานพัฒนาชุมชนเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้และมีการลำดับความคิดในการดำเนินงานที่ต้องการปฏิบัติร่วมกัน ว่าควรจะทำอะไรเมื่อไหร่ใครเป็นผู้ทำทำที่ไหน ทำไมจึงเลือกวิธีการดำเนินงานเช่นนั้นตลอดจนการฝึกอบรมให้ประชาชนได้เข้าใจวิธีการจัดสรรมอบหมายงานให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องได้ทราบถึงบทบาทและหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละกลุ่ม ขั้นที่ ห้า การพิจารณาวิธีดำเนินงาน ในการดำเนินงานพัฒนาชุมชนนั้นมีวิธีดำเนินงานอยู่ในรูปของแผนและโครงการนักพัฒนาชุมชนจะต้องพิจารณาแผนและโครงการขั้นที่ หก การดำเนินงานพัฒนาชุมชนขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ลงมือกระทำการพัฒนาชุมชนในภาคปฏิบัติจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่นักพัฒนาชุมชนจะต้องเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบให้มากที่สุด ส่วนนักพัฒนาชุมชนต้องทำหน้าที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนและมีภารกิจที่สำคัญอีกสองประการคือ ข้อ หนึ่ง การบริหารโครงการให้ดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น หนึ่งจุดหนึ่ง จัดให้มีการอำนวยการ สั่งการ และแบ่งงานให้เป็นสัดส่วน หนึ่งจุดสอง แจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าใจต่อกันอย่างชัดเจน หนึ่งจุดสาม กำหนดวิธีการประสานงาน หนึ่งจุดสี่ กำหนดวิธีการตรวจสอบและควบคุมงาน หนึ่งจุดห้า ตรวจสอบประเมินผลงานเป็นระยะระยะ เพื่อการปรับปรุงส่วนที่ไม่เป็นไปตามแผนและโครงการ สอง การควบคุมและติดตามผลการดำเนินงานในการพัฒนาชุมชนนั้นนอกจากจะมีการจัดให้มีการบริหารโครงการแล้ว ยังต้องมีการควบคุมและติดตามผลการดำเนินงานตามแผนโครงการอีกด้วยการดำเนินงานจึงจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ขั้นที่ เจ็ด การประเมินผลงาน ความหมายของการประเมินผลงาน การประเมินผลงานเป็นวิธีการอย่างหนึ่งในการควบคุมการปฏิบัติงานของหน่วยงานให้สามารถดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง มีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ตามขั้นตอนต่างๆที่วางไว้ หรือเป็นวิธีการสำหรับการตัดสินว่ากิจการดำเนินการไปด้วยความก้าวหน้ามากน้อยเพียงใด และจะต้องดำเนินการต่อไปอีกมากน้อยเพียงใด จึงจะประสบผลสำเร็จ ดังนั้นการประเมินผลจึงเปรียบเสมือนกระจกเงาที่ส่องให้ผู้ปฏิบัติได้มองเห็นถึงจุดเด่นและจุดด้อยของการดำเนินงานในทุกๆขั้นตอนของโครงการ และยังสามารถใช้ในการคาดคะเนผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกทางหนึ่งด้วย ขั้นที่ แปด ทบทวนผลการดำเนินงาน การทบทวนผลการดำเนินงานทำให้ทราบว่า งานที่ทำไปนั้นประสบผลสำเร็จมากน้อยเพียงใด มีส่วนใดที่จะต้องปรับปรุง แก้ไขหรือไม่ ครูมีตัวอย่างคลิปวิดีโอชุมชนที่มีกระบวนการเทคนิคการบริหารจัดการชุมชนที่ประสบผลสำเร็จ มีการบริหารจัดการอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
ป๊าดเห็ดปวกบ้านใดซะมาหลายกะด้อกะเดี้ยแท้
เฮ็ดหยังอยู่ยะนี่เล่นแต่โทรศัพท์อยู่หั่นล่ะ ปีนี้ก็แล้งแล้งฝนก็บ่ตกว่าอยู่บ่
เออก็ว่าอยู่ แต่ถึงสิแล้งส่ำใดเราก็ยังมีชลประทานสำรองอยู่
อืมแม่นอยู่ดอกค่ะอยู่มีชลประทาน
อ้าวเอื้อยเปียมานี่มานี่มานี่
ว่าจั่งใดล่ะคุมื้อนี้มันเป็นโรงเรียนกศนพู้นเดะนี่
อืมก็เพิ่งมาฮอดนี่ล่ะได้ยินแต่ว่าเว้าเรื่องหยังกันเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าเรื่องชลประทาน
แม่นแม่นก็กำลังคุยกันอยู่นี่ล่ะฝนมันแล้งเหลือเกิน แต่ก็ยังดีมีชลประทานอยู่คันซั้นแล้วบ่ได้ดำนาแท้ๆล่ะ
อืมเออมื้อนี้อะคุณครูเพิ่นก็สอนเรื่องโครงการพระราชดำริเด้เพิ่นว่าอั่นหยังก็ล่ะชลประทานน่ะที่มาจากไสหยับเข้ามาสิเว้าให้ฟังเร็วๆๆๆ
พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์เคยได้กล่าวไว้ว่าเราสนใจงานชลประทานมาตั้งแต่เด็กในด้านชลประทานหรือด้านป่าไม้นี้ ก็อาจจะมีบางคนเข้าใจว่าทำไมจึงสนใจ และบางคนไม่เข้าใจว่า ทำไมฉันสนใจในเรื่องชลประทานหรือเรื่องป่าไม้จำได้เมื่ออายุสิบขวบที่โรงเรียน มีครูคนหนึ่งสอนเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องการอนุรักษ์ดิน แล้วให้เขียนว่า ภูเขาต้องมีป่าไม้อย่างนั้น เม็ดฝนลงมาแล้วจะชะดินลงมาเร็ว ทำให้ไหลตามน้ำไปก็เป็นหลักของป่าไม้เรื่องการอนุรักษ์ดินและเป็นหลักของชลประทานที่ว่าถ้าเราไม่รักษาป่าไม้ข้างบนจะทำให้เดือดร้อนตลอดตั้งแต่ดินบนภูเขาหมดไปกระทั่งที่จะมีตะกอนลงมาในเขื่อนมีตะกอนลงมาในน้ำทำให้น้ำท่วมพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่พระราชทานแก่คณะสโมสรไลออนสากล ในการเข้าเฝ้าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความสนพระทัยส่วนพระองค์ ที่มีเป็นพิเศษต่องานด้านชลประทาน และเมื่อประกอบด้วยพระเมตตา ทำให้พระมหากษัตริย์พระองค์นี้ เสด็จแปรพระราชฐาน ไปยังท้องถิ่นทุรกันดารในทุกที่ของประเทศ ตากแดดตากฝน ทั้งในยามร้อนยามหนาว กระทั่งกลางวันและกลางคืน เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขคนไทยทั่วภูมิภาค ทำให้วันนี้คนไทยทั่วประเทศ ได้มีน้ำกินน้ำใช้ตลอดทั้งปี และในยามมีภัยธรรมชาติ โครงการชลประทานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก็ได้กลายเป็นปราการป้องกันและบรรเทาภัยต่อคนไทยทั้งปวง สมดังพระราชดำริที่ทรงต้องการให้ระบบชลประทานถูกใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด หลักสำคัญต้องมีน้ำ น้ำบริโภค และน้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำ คนอยู่ไม่ได้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพราะทรงเห็นว่า น้ำคือชีวิต ตลอดระยะเวลา ที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงครองสิริราชสมบัติ งานพระราชกรณียกิจส่วนใหญ่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นงานด้านการชลประทาน ผลจากการทรงงานอย่างต่อเนื่องยาวนานจนถึงวันนี้ จึงมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า สามพัน โครงการ
หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องกระบวนการเทคนิคการบริหารจัดการชุมชนไปแล้ว เรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งข้อใดเป็นหลักในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อใดเป็นหลักในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อกอไก่ประหยัด ข้อขอไข่เพียงพอ ข้อคอควายทางสายกลาง ข้ององูหากินตามธรรมชาติ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อคอควายทางสายกลาง คือความพอประมาณไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป เป็นหลักสำคัญในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อสองข้อใดหมายถึงการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตนเองฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อใดหมายถึงการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตนเองข้อกอไก่ การยึดหลักทางสายกลางไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ข้อขอไข่การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เป็นต้นทุนเดิมของตนเองหรือภายในท้องถิ่นข้อคอควายการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆข้ององูการตัดสินใจดำเนินการเรื่องต่างๆอย่างมีเหตุมีผลบนพื้นฐานความถูกต้อง คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆเพราะเราต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตเช่นการออมเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นค่ะ ข้อสามแนวติดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเน้นเรื่องใด ฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะแนวติดตามตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเน้นเรื่องใด ข้อกอไก่การพัฒนาด้านการเงินการจัดการและการตลาด ข้อขอไข่การพัฒนาชุมชนสังคมโดยใช้ระบบเศรษฐกิจเป็นฐานข้อคอควายการดำเนินชีวิตที่มุ่งเน้นการพัฒนาตนเองให้เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงข้ององูการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติตนให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข คำตอบที่ถูกต้องคือข้ององูการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติตนให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เพราะเมื่อมีความพอเพียงแล้วเราจะไม่เป็นทุกข์การดำเนินชีวิตทุกด้านจะมีความพอดี ข้อสี่ข้อใดคือแนวคิดที่สำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อใดคือแนวคิดที่สำคัญของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อกอไก่การพึ่งชุมชนเพื่อพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง ข้อขอไข่การพึ่งตนเองเพื่อพัฒนาชีวิตให้มีความสุข ข้อคอควายการพึ่งพารัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวม ข้ององู การพึ่งองค์กรของรัฐเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน คำตอบข้อที่สี่ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ การพึ่งตนเองเพื่อพัฒนาชีวิตให้มีความสุข เพราะเมื่อเราทำตนเองเพราะเมื่อเราทำตนพี่ขอตัดตรงนี้นะคะหนูหนูเอาใหม่เพราะเมื่ออ่ะอ่ะจ้ะ
เอาใหม่ครับสามสี่
เพราะเมื่อเราทำตนให้เป็นที่พึ่งของตนเองมีจิตใจที่เข้มแข็งมีจิตสำนึกที่ดีสร้างสรรค์ให้ตนเองมีจิตใจเอื้ออาทรซื่อสัตย์สุจริตเห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ข้อห้า บุคคลใดนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องฟังคำถามอีกครั้งหนึ่งค่ะ บุคคลใดนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ข้อกอไก่ละมุนซื้อของราคาถูกจากร้านสะดวกซื้อ ข้อขอไข่ประกอบซื้อรถยนต์มือสองเพื่อนำมาขายทอดตลาด ข้อคอควายอารีทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกเดือนแต่ไม่มีเงินเหลือเก็บ ข้ององูพิมพาปลูกผักไว้บริโภคในครัวเรือนและแบ่งให้เพื่อนบ้านใกล้เคียง เฉลยข้อที่ห้า คำตอบที่ถูกต้องคือข้ององู พิมพา ปลูกผักไว้บริโภคในครัวเรือนและแบ่งให้เพื่อนบ้านใกล้เคียง เป็นยังไงกันบ้างคะเฉลยแบบทดสอบแล้วนักศึกษาได้คะแนนเต็มกันบ้างไหมคะ ส่วนใครที่ได้คะแนนน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะฝึกอ่านฝึกทำความเข้าใจบ่อยๆแล้วเราก็จะมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะจากเนื้อหาที่ได้เรียนรู้วันนี้นักศึกษาสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากห้องสมุดเว็บไซต์ต่างๆหรือ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้และครูฝากนักศึกษาให้ศึกษาทำความเข้าใจในเรื่องของกระบวนการเทคนิคการบริหารจัดการชุมชนด้วยนะคะพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ